เป็น
เออ
อยู่เย็นเป็นสุข
ไม่ใช่แล้วน้องนิดน้องนิด
ก็
น้องนิด น้องนิดน้องนิด
น้องนิดน้องนิด
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร้อยล้านพันล้าน อยู่กันจนแก่เฒ่าถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
เรียบร้อย
เป็นร้อยร้อยล้านเลยเนาะ
สันไหว้เตี่ยด้วย
เออ เรียบร้อย
โอเค
ทีนี้ไม่ต้องไปให้
แล้ว
แบบ
แม่
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ออกไปเลยออกไปไม่ได้หรอ
ไม่ต้องออก เอามาให้ก่อนแล้วไม่ต้องไปแล้ว
เอาเรื่องงั้นเรียนเชิญ
เชิญ
คุณพ่อคุณแม่
จะกลับหรือยัง
ครับเสร็จ
จะกลับเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้น
เจ้าบ่าวเจ้าสาวห้องไม่ได้
แม่ของพี่นิดไม่ต้องมาให้พรเหรอคะ
เดี๋ยวเรียกมาเดี๋ยวก่อนนะเรียกมาเดี๋ยวเรียกมา
อันนี้เดี๋ยว กระเป๋าตังค์ ตอนที่เขา ให้
เดี๋ยวไปไว้รวมกันในถุงน้ำตาลอ่ะ เห็น ในถุงน้ำตาล
แล้วก็ซองก็คือซองที่เหลือมา
โอเค
เดี๋ยว